ครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับผม คุณเป็นต่อนะครับกับรายการเมนูเทรดนะครับเช่นเคย วันนี้เรามาดูสถานการณ์ของ SET Index นั้นก็ค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะครับอ่อนแออยู่ แต่ก็ไม่ได้ทำ low ไม่ได้ทำ low ที่ต่ำกว่าเดิมนะครับ อยู่ในโซนของกรอบ Channel ที่เราวาดไว้ตั้งแต่แรกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คาดหวังว่าวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ควรจะดีดแรงสักหน่อยนะครับ ควรจะดีดแรงสักหน่อย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะดีดแรงเนี่ยจะสามารถทำไฮได้หรือเปล่านะครับ ถ้าดีดแรงตรงนี้ก็ ยี่สิบถึงสามสิบ จุดไม่รู้ว่าจะไหวขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าไหวก็ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ อาจจะเอาไม่อยู่ก็ได้นะครับ ก็ แนวต้านถัดไปก็อยู่นี่เลยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยี่สิบถึงสามสิบ ประมาณนี้นะครับ ถ้าทะลุขึ้นมาได้นะ ครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็ระวังโซนแนวรับจุดแรกก็คือหนึ่งหก หนึ่งห้านะครับ ประมาณนี้ ถ้าหลุดต่ำกว่านี้ก็จะมา หนึ่งห้าแปดศูนย์ นะครับ มาดูหุ้นที่น่าสนใจนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ที่ ทำการบ้านต่อนะครับ ตัวแรกเลยเป็น แซม นะครับ เอส เอ เอ็ม นะครับ เนื่องจากว่าในหุ้นในกลุ่มเนี่ย จริงๆในหุ้นในกลุ่มเหล็กเนี่ยขึ้นทุกตัวนะครับ แต่บางตัวนี้ถ้าขึ้นไปเยอะมากเหมือน ที เอส ที เอช ผมก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับ ก็กลัวว่า เดี๋ยวเราไล่ไปก็ อันตรายนะครับ เนี่ยมันบวกไปสิบกว่าเปอร์เลยนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่า all time high ของมันก็อยู่อีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ เรามาดูตัวที่เราเป็นตัวตามแล้วกันนะครับ ตัว เอส เอ เอ็ม นะครับ ตอนนี้ยังไม่ทะลุโซนกรอบของการไซด์เวย์ขนาดใหญ่นะครับ ตรงนี้ ที่ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง นะครับ ยังไม่ทะลุมานะครับ ก็ ถ้าเราจะรับนะครับ ก็อยู่ในโซนนี้แหละนะครับ หนึ่งสองเก้า ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีแนวต้านอีกจุดหนึ่งคือ หนึ่งจุดสี่เจ็ด นะครับ มันจะเหลือเก็บตรงนี้ประมาณ สี่ถึงห้า เปอร์เลยนะครับมันจะมี upside ที่เปิดขึ้นมานะครับ เพื่อเพื่อทะลุต้านนะครับถ้าทะลุตรงนี้ได้ก็จะลุ้นถัดไปที่ high นะครับที่ หนึ่งจุด เจ็ดสี่ นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ สำหรับตัวแซมนะครับ คัดเมื่อหลุดต่ำกว่า หนึ่งจุดสองแปด นะครับ ตัวที่สองเป็นซิก้านะครับเป็นหุ้นในกลุ่มเหล็กเหมือนกันนะครับ ซิก้าก็ ยังถือว่าไม่ได้แรงมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือ โซนต้านแถว ห้าจุดห้า ตรงนี้นะครับทะลุขึ้นมาได้ ต้านถัดไปก็คือ ห้าจุดเจ็ด ถ้าฝ่า ห้าจุดเจ็ด ขึ้นไปได้ก็จะไปที่ หกจุดสาม ตรงนี้จะเปิด upside นะครับเป็น สิบ เปอร์ สำหรับซิก้า ถ้าเราตีเส้นกดนะครับขาลงตรงนี้มานะครับเราก็จะเห็นว่ามัน อ่ามันฝ่าไปได้นะครับมันฝ่าไปได้ นี่นะครับ มันก็ฝ่าไปได้แล้วล่ะ คราวนี้เหลืออย่างเดียวคือทะลุ ห้าจุดเจ็ด ให้ได้นะครับถ้าทะลุ ห้าจุดเจ็ด ได้ หกจุดสาม นะครับคาดว่าน่าจะถึงแน่นอนนะครับ สำหรับตัวซิก้านะครับคัดเมื่อหลุดต่ำกว่า ห้าจุดสาม นะครับสำหรับตัวซิก้านี้ ก็จะมี ข้างล่างอยู่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ต้านข้างบนอยู่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าทะลุได้นะครับอย่าลืมว่าถ้าทะลุได้เนี่ยมันจะมาหาแนวต้านข้างบนอยู่เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ สำหรับตัวซิก้า ตัวที่สามเป็นเซนเทลนะครับ ตัวใหญ่นิดนึงนะครับก็ส่วนหนึ่งคือมิ้นมิ้นก็ไปค่อนข้างจะไกลพอสมควรแล้วนะครับก็มีเซนเทลกับเอราวัณ ที่ยังพอที่จะต้มเตี้ยมขึ้นมาได้ ตัวเซนเทลเนี่ย ก็จ่อนะครับจ่อต้านที่ สามสิบสี่จุดห้าศูนย์ ถ้าทะลุขึ้นมาได้นะครับ ต้านถัดไปก็จะอยู่ที่กราฟ high ใหม่เลยนะครับ high ใหม่เลย high ใหม่ก็ได้อยู่ประมาณตรงนี้นะครับประมาณสี่สิบกว่า ประมาณสิบสี่ประมาณนี้แหละ สำหรับตัว high ใหม่ของ Centel นะครับ ก็คาดหวังนะครับให้ขึ้นไปให้ได้นะครับ คาดว่าหลุดต่ำกว่าสามสิบสามบาทนะครับสำหรับ Centel ตัวที่สี่เป็นอมนะนะครับ ผมคิดว่ากลุ่มพวกฟินเนี่ยมันกำลังจะมานะครับกำลังจะมา แล้วก็ แอบเล่นอยู่ที่เราจะรู้ตัวแบบเล็กๆน้อยๆนะครับค่อยๆค่อยๆรู้ตัวนะครับ ก็อามานะตอนนี้ขึ้นมาได้วันที่หนึ่งวันที่สองขึ้นมาได้สองวันนะครับสองวัน วันแรกสามเปอร์วันที่สอง สามจุดเจ็ด รวมกันเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ละ ในการขึ้นแต่ละครั้งเนี่ย หุ้นส่วนใหญ่มันจะอยู่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกสิบห้าก็เป็นยี่สิบพอดี นะครับประมาณนี้นะครับมันจะขึ้นมาประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเหลือ gap upside ตรงนี้นะครับ คือ ห้าจุดหก นี่ถ้าทะลุขึ้นมานะครับแล้วก็ยืนเหนือได้เนี่ย มันจะมี upside ตรงนี้ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ ตัวอามานะอยู่ที่ หกจุดหก นะเป็นแนวต้านแรก ต้านถัดไปก็จะเป็น high ของวันนะครับที่เจ็ด เอ้ยของชุดนี้นะครับที่ เจ็ดจุดสองห้า สำหรับตัวอามานะนะครับ ก็ถือว่า สวยเนาะสวยแล้วนะครับ สวยแล้ว ถ้าเพื่อนๆจะตี trend line ตรงนี้คู่ก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านนะครับ ตัวที่ห้าเป็นอ่า เอ็ม ที ซี นะถ้าจำอ้าวไม่ใช่สวัสดีนะครับ เอ็ม ที ซี ขึ้นไปแท่งโตพอสมควรนะครับก็สวัสดี อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเป็นโซนการงัดคืนขึ้นไปด้านบนนะครับ เจ็ดสิบจุดเจ็ดห้า นะครับก็จะเป็นแนวต้านแล้วก็ต้านถัดไปที่ เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดห้า นะครับ ส่วนชุดต้านตรงนี้อยู่ประมาณสัก ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับแก็บนี้ ก็คัดเมื่อหลุดต่ำกว่า หกสิบเก้า บาทนะครับสำหรับตัวสวัสดิ์ ตัว สุดท้ายนะครับก็แก๊งนี้เหมือนกันนะครับ ติดล้อนะครับติดล้อถือว่าต่ำพอสมควรนะครับต่ำตมพอสมควร แต่ว่า ต้องลุ้นกันกับตัวนะครับต้องลุ้นกันกับตัวว่าจะกลับตัวได้สำเร็จหรือเปล่านะครับในกรอบ ของ ชุดนี้นะครับ ที่ สามสิบแปดจุดห้าศูนย์ นี่แหละนะครับ ถ้าทะลุ สามสิบแปดจุดห้าศูนย์ ขึ้นมาได้เนี่ย ไอชุดตรงนี้คิดว่าไม่น่ายากที่ สี่สิบ เนี่ย น่าจะ ฝ่าไปได้ไม่ยากนะครับ ประมาณ สาม สี่ ห้า เปอร์นะครับ ก็คิดว่า คือถ้าเราซื้อตรงนี้เราได้ ราคาที่ค่อนข้างที่จะ ต่ำพอสมควรนะครับสำหรับตัว ติดล้อเนาะ โซนแนวต้านสำคัญของมันหลักๆน่าจะอยู่โซนตรงแถวนี้ครับ สี่สิบ สี่สิบสาม นะครับ สี่สิบสาม บาท ประมาณนี้แหละ Gap upside ก็จะเปิดประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับตัวติดล้อ ก็ประมาณนี้นะครับ คัดบอลลูต่ำกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ แล้วก็ สามสิบหกจุดสองห้า นะครับสำหรับตัวติดล้อ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ มันอาจจะ ไม่ได้ขึ้น วันเดียวเลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเวลาที่ผม พยายามหาหุ้นทำการบ้านเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นในวันนั้นนะครับ มันจะ ถัดมาอีกวันหนึ่งบางทีมันขึ้นแรงก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ